ทั้งคอกนี่สิเป็นไก่สีดำเพิ่นว่าลายดอกหมากว่าซั่นนะหม่องคอมันสิเป็นสีดอกหมากนั้นตัวผู้นะ ไก่แจ้ครับผมไก่แจ้ลายสีดอกหมาก เอาก็ไม่ถ่ายรูปแหน่สุสินี้ไปไหน เออเนาะพาเมียไปไหนน่ะเพิ่นน่ะนำถ่ายมันก่อน <laughs> ให้ถ่ายแหน่อยากแคะคนแหน่เพิ่นเนี่ย เมียต้องสามตัวพุ่นเด้อนี่เด้ออันนี้เมียใหญ่บ่หึจักผู้ใดเมียน้อยเมียใหญ่ <laughs> แต่ว่ามันแห่งเป็นแจ้ขาอยากยาวแน่เนาะแต่ตัวผู้นี่เป็นแจ้น้อยอยู่เด้ตัวแม่นั่นสิเป็นแจ้ใหญ่อยู่ เนี่ย อันนี้สงสัยเมียใหญ่เพิ่น เมียใหญ่ไปแล้วคอกหนึงได้คอกหนึงแล้ว ลูกเพิ่นน่ะดำสนิท ไอ้สิไปถ่ายรูปเพิ่นให้เบิ่ง อันนี้มาเบิ่งนี่เมียน้อยเพิ่นเมียน้อยกกไข่อยู่ในสองโตนี่ เมียน้อยกกไข่สองโต <laughs> กกไข่นำกันสองโต เอ้ยเนาะ เว้ยกกก็บ่เอาไข่เบิดพวกเบิ่งไข่โพนออกมาพวก เว้ยกกต้องสองโตคือบ่หุ้มไข่มันเบิด มันสิออกครัวบ่เนี่ยมันออกสุหน่วยบ่เนี่ย เดี๋ยวแปลงไข่มันจักหน่อยก่อน เดี๋ยวแปลงก่อน แม่มาถ่ายข่อยก็สิแปลงไข่มัน อย่าให้อย่าให้ ขันไก่กำลังฟักเนาะขันไป มอมันสิพ้องขนสิเนี่ยห้องยัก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 สิล่ะ บัดนี้มันออกไปกินเข่าคือกันคันตัวผู้มามอมันก็สิพ้องขนแล้วก็ยักยักยัก <laughs> เบิ่งพอสิแปลงไข่มันกล้วยๆกัน เบิ่งแน่เบิ่งไข่แน่พอฟังตัวพี่ต้องว่าหลายบ่ล่ะฟังตัวพี่ ฟังนี่เด้บัดนี้นี่ฟังนี่เด้อ นั่นฟังนี่หาหน่วยหนึ่งสุกปันเนี่ยมันค่อยๆกัน โอ้ยมันเป็นอีนี่เขี้ยวแต่ผู้เดียวติเนี่ย พุ่นน่ะผู้บ่าวเพิ่นมาได้ยินเสียงผู้สาวขัวเพิ่น เดี๋ยวกระเสียงลงไปดอกมันกลัวๆกัน เอ้ยเนาะ ค่อยๆกันเพราะมันตรงเพิ่นเขี้ยวแต่ผู้เดียวนะ เพิ่นว่าลายดอกหมากว่าซั่นหม่องคอมันสิเป็นดอกหมากนะคอมันสิเป็นดอกหมากนะแต่นี่ดอกบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่ามันเป็นเกรด เลี้ยงเล่นซื่อๆบ่แม่นเกรดประกวด ข้อลายดอกหมากเด้ หน้าบ่แดงหน้าดำแท้ปะ <laughs> ข่อยกับมันผู้ใดดำกว่ากันลุง <laughs> ข่อยกับมันผู้ใดดำกว่ากันพี่น้อง
ตัวเองนั่นแหละดำ
พี่น้อง ข่อยกับไก่ผู้ใดดำกว่ากันพี่น้องก็ว่าข่อยขาวกว่ามันอยู่นี่นะ ดำดีสิบ่ตกแต่ว่า อันนี้คอกแรกเนี่ยโอ้ยพ้องขน ปันกันฟักปันกันฟัก เอ้ยเนาะ ออกมาเนี่ยสิมันเลี้ยงน้ำกันสองแม่ได้ติฮึเลี้ยงแม่เดียวเลี้ยงฮึ เลี้ยงสองแม่ก็ม่วนดีเนาะ งามดีแต่ฮักดี เพิ่นว่าไก่มันสิฟัก21มื้อใช่ไหมอันนี้ว่าจักมื้อละบุบ่ได้นับ อันนี้เมียน้อย เมียน้อยบักดอกหมาก ไหนดอกหมากทายมันหรือทายบักดอกหมากหรือว่าเมียต้อง3ตัวพุ่นได้เมียต้อง3ตัวคักเนาะเพิ่น โอ้ยเนาะ คนคือบ่เป็นคือไก่นะฮะ โอ้ยเนาะข่อยบ่ฮอด2แล้วข่อยจะข่อยบ่ฮอด3แล้วข่อยจัก2คนซะได้บ่
มาเงกเนี่ย
<laughs> ลุงฤดีว่ามาเงกนี่สำหรับเจ้าของช่องลุงฤดีลุงฤดีสัมปปิชาแนล <laughs> ไก่ดำเบิ่งของดำแล้วมาเบิ่งของขาวครับผม <laughs> มึงไก่ดำเกินว่าไล่ดอกหมากสันวะข้อมันสิเป็นดอกเป็นดอกนะอันนี้เป็นขาว เป็นขาวหางดำบ่แม่นขาวล้วนบ่แม่นขาวบริสุทธิ์เด้มันแม่นขาวหางดำนะเห็นหางมันบ่นี่นี่ หางดำพึ่งบึ้งคือแบบมันย้ำเพิ่นฟากแล้วผู้ใดไปต้องไปสู้มันสิพึ่งบึ้งขึ้นก่อนก็ยัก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  <laughs> เพิ่นหวงไข่เนาะเป็นลักษณะการหวงไข่ เนาะเพิ่นก็สิหวงลูกหวงเต้าเพิ่นเป็นสัญชาตญาณของ สัตว์ทุกชนิดครับผม เป็นโพงแต่ละลูกระวังงูลอยมาเด้อ เบิ่งตัวนี้เป็นจังไดล่ะลูกเป็นจังไดล่ะฟักไข่เนี่ย คนละกี่หน่วย 1 2 3 4 5 11หน่วย อ๋อนั่นคือเป็นดำๆแต่ลูกบ่แม่นไข่เป็นโอ้เดี๋ยวก็สิเอา ไฟสายมาส่องมึงจากมืออยู่ไข่หน่วยนี้คือเป็นดำๆวะเนาะเป็นห้อยดำๆวะ เป็นนี่เป็นไก่แจ้ขาวหางดำครับไก่แจ้ขาวหางดำว้าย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 ตัวนี้ให้แท้ตัวนี้ให้แท้เบิ่งซื่อๆลูกเบิ่งซื่อๆนะหางดำบ่พึ่งบึ้งพึ่งบึ้งพึ่งบึ้ง อันนี้กะ เท่าไหร่นี่11หน่วยคือกันครับผม11หน่วย รอลูกว่าเพิ่นจะแตกกี่หน่วย ตอนแรกมีตัวแม่อยู่4ตัวตัวผู้2ตัวตัวผู้ตายตั้งแต่น้อยๆพุ่นนะ ตัวแม่นั่นก็กำลังไข่เนี่ยนะ ตัวแม่อีกตัวนึงนั่น เป็นสไลบูเป็นตายไปซื่อๆไหมเป็นเลี้ยงซีดๆเขาแล้วเอ๊ะเป็นยังคือตายวะตัวนั้นกับไข่เนี่ยเห็นหั่งเห็นหั่งนี่หั่งตัวนึงเนี่ยตัวนึงเพิ่นสิมาไข่อยู่นี่ตอนแรกเพิ่นไข่เสียพื้นเขาก็เลยเอาฟางมาห้องให้เห็นหั่งให้ก็บ่ไข่ ให้อยู่พื้นก็เลยเอา ฟางมาห้อง ตู้ฟักไข่ก็มีเด้แต่ว่า ลางเที่ยก็อยากมันฟักเองเนาะลองเบิ่งแล้วว่าตู้ฟักกับอันนี้ฟักสิเป็นซะใดลางเที่ยเฮาก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ให้แม่มันฟัก มื้อหน้ามื้ออื่นสิพาไปเบิ่งไก่แม่ลูกอ่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนจบคลิปนี้สิพาเป็นเบิ่งลูกคุณดำครับผมลูกคุณดำกับดำดีสีบ่ตกตะฮักตะฮักก็ไปเบิ่งลูกไก่หน่อยมันมีอยู่3ตัว ตอนนี้ลูกดำของลูกดำทั้งสามลูกดำทั้งสาม ของพ่อดอกหมากแม่ดอกหมากครับผม เกรดเลี้ยงเด่นธรรมดานี่ล่ะ บ่แม่นเกรดประกวดบ่แม่นเกรดสวยงามดอกครับผม ดำดีสีบ่ตกครับ โอ้ยสามตัวนี้ก็อยากขึ้นน้ำมูสามตัวนี้ก็ได้ สามตัวนั้นเป็นรุ่น ไก่แม่ท้องแม่ขาว อันนี้เป็นลูก เบิ่งสัดๆไก่ดำครับไก่ดำไก่ดำเต้นน้อยๆแห่งดำดำเนาะแต่ปีกออกสีมันก็เริ่มมันๆออกแน่จักหน่อยแล้วเต้นน้อยๆนี่โอ้ยดำคักดำแน่อีแม่เขาเอ่ย แม่มันฟักแตกแค่4ตัวนึง แตก4ตัวแล้วมันตายไปนึง ว่าได้เบิ่งว่ามันมีเสียบ่มีเสีย มื้อนี้ลาพี่ละน้อง ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทวนทั่วหน้าเด้อ กินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าเจ็บอย่าจน เลี้ยง ควายดำให้ควายดำควายดอนให้เป็นตัวเขาค่ำเลี้ยงควายดำให้เป็นตัวไข่แก่เขาแก้วเลี้ยงง่ายเหลวหดไหไข่หน้าไข่หน้า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่ได้เงินได้ค่ำคือกัน <laughs> ผู้ขาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม